พอเลยลุงเลย ไปไป ไปไหนอ่ะ โอ้โห ไปบ้านลุงเกต ไปกินหมูทะ ไปกินหมูกระทะกังลีฝ่า แม่งเด็กเต็มหมดเลย โอ้ มุดไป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  โอ้โห แต่เงินสาวสวยเพียบนะแม่จะบอกไม่ขวาง ที่มันเป็นแหล่งอ่ะเชิญครับคนสวยเชิญ อ่ะไม่มาด้วยฮันแน่ฮันแน่ ชิวบังชิวลงหน่อย ฮัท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  อืม เอวเล็กขนาดนี้ มีไส้ไหมเธอ แบบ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  ปุ๊บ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  ขอเสือให้ขวาง รู้เรื่องกับเรื่องตก เราก็ถ่ายที่ก่อสร้างข้างหน้าหน่อยอ๋อมีไวรุ่นมาด้วย กิ๊กเก๋ เอาตีน้อยตีน้อย นั่งรถดีๆนะตีน้อยนะโอ้ยอย่าดิ้นนะ ไอ้นี่ตกรถเลยนะตีน้อยนะ วุบวุบ วุบ วุบ เอาไงพี่เอาไงพี่เอาไงครับพี่ เอาไปซ้ายไปขวา จะเดินหน้าได้ถอยหลัง พี่ชายไปก่อนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บกันดองใจโอ้ยเจ็บกันดองใจไอ้สัตว์เอ้ย ห่างก็แดกให้หมดก็ไม่แดกไอ้สัตว์ห่างกระแทกเนี่ยโอ้โหเหี้ยหยดมันไม่หมดไอ้ดีก็ไม่มีน้ำตาลมันก็มันเหนียวหมดไปไอ้สัตว์ เออวิ่งในถนนกรุงเทพนะครับก็จะเหมือนกลางทางนิดนึงนะครับผม ยิบยับเลยนะไอ้สัตว์ เอ้ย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 ไอ้สัตว์เอ้ย ถนนแม่งเรียกกันนี้ก็น่ากูอะไรสัตว์ โอ้โหต้องใช้ skill control โอ้โหสัตว์น้ำกระจายเหี้ยโค้งทั้งนั้นเลยโอ้โหเหี้ยเฮ้ย เจ็บแผลเลือดแดง ไอ้เซ็กโชว์มาดีแค่ไหนมาจะเห็นเมืองไทย ชับหาย ไม่กล้าแซง อื้อ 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 ไอ้สัส เดี๋ยวขั้นเทพ ไปแล้วไปแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห หลุมไอ้สัตว์ มึงจะเยอะไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยโหสวยว่ะไอ้คุณเด้อ ใครโคตรเก่าวะเนี่ยใครวะไม่รู้จัก ยึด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  ดวงรถน้องนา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 ง มาแล้วฟอซ่ามาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วเบียดโอ้โหดูดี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 โอ้โหดีดูดีมาแล้วดูดีดูดีเอาแซงก็แซงไม่ได้เอาแซงก็แซงไม่ได้ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายก็ไม่ได้ออกขวาก็ไม่ได้โอ้โหดูดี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 มาแล้วฟอซ่ามาแล้วมาแล้วแซงแล้วแซงแล้วแซงไปแล้วเข้าขึ้นไปเรียบร้อยไอ้สัตว์ภาพนั้นไม่ภาพเรือเลยเฮีย เหมือนเป็นบ้าแล้วกูเด็กสัตว์ทุกวันนี้ อือ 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 โอ้โห กูเลยเหนื่อยใจกันเลยจริง อือ กูไม่เป็นนายกอะไรนะมึง กูทำขนมกูเลือดที่เลือดมันหน้ากูเลยคอยดูเลยอ่าจริงๆอืมแดด แสบแสบไอ้แสบตาโอ้โหเลือดเลือดกระเด็นอีกแล้ว ไปต่อไปต่อเราขึ้นขึ้นหน่อยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนั่งหน่อยโอ้ยได้เสื้อโอ้โหจอดสุดยอดเลยโอ้โหเฮียโอ้โหต่อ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 ไปสเต๊ะเต๊ะเต๊ะโอ้เฮีย เต๊ะไอ้สัตว์เต๊ะโอ้โหเต๊ะไอ้เฮียเต๊ะ จะไม่เสียแม่งเลยสัตว์ ไปต่อไปต่อ มามา มาไปไปก่อนแล้วมาเลยไอ้พิษไปโหสัตว์โหเปียกเต็มแขนไอ้เหี้ย มึงต้องหนีตาจัดเงินเหนียวหมดเลยมึง เปิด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 นี่ครับ เลยว่าแฮกเลยเหี้ย นี่ดูเปิดเหี้ยเต็มแขนกูเลย แล้วก็แดกให้หมดนะไอ้สัตว์มันห้าวอย่าไปแดกนะไอ้เหี้ยแดกก็แดกไม่หมด ห้าวจริงๆ เดินมาหนึ่งที มุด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 หรือแบบยางตาด้วยโอ้โหสัตว์ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวสวย แต่เสียตัวทีได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหสวยเกิน ไม่อยากไปไหนอื่น ไปครับไปไปครับไปโอ้โหโอ้โห มาเราเท่มันจะสักตัวเท่ มาสายกัน ขอโทษไอ้ฉัดบีบผิดตกใจ เนี่ยบีบเองตกใจเองไอ้สัตว์ โอ้โหเท่แบบนี้ก็ได้เหรอ จะเปิดคนเดียวไม่บีบแต่ทำไงวะเนี่ย บอกว่าครับมือใหม่ยังไม่ชินแล้วเพียงกับปุ่มสัมผัสนะครับ ออกรถไม่ถึงเดือนเลย ออกรถมาไม่ถึงเดือนเลยวิ่งไปพันกันเลยขำๆ ออกจากบ้านมาเมียไม่ด่ากันดีเท่าไหร่เลย ไม่ใช่ โอ้ย เม็ดป้าไอ้สัตว์นี่สิ แต่กูก็สอยไม่สัตว์ เวสป้าแม่ เบิ้ลไว้ไปเออเบิ้ลไว้ไปอืมมีตังค์เหมือนมองกับเบิ้ลเข้าไปไม่ว่ากันนะครับ แต่ถนนใหญ่จะเบิ้ลเมื่อไหร่เบิ้ลไปนะครับในซอยก็อย่าไปเบิ้ลนะครับเหมือนชาวบ้านเขานะครับอืมตามนี้นะครับรู้กัน เดินหน่อยเดินหน่อยหูรถป้ามาเจออีกแล้วเป้า ขอโทษหน่อยเป้าพี่ขอโทษหน่อย พี่ขอโทษขอโทษพี่นะขอโทษนะพี่สวัสดีครับ พี่พี่ครับพี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่สัตว์ขอโทษผมพี่เหี้ย เหนื่อยใจจริงถนนเนี่ย ขึ้นเนินฮึบ ลงเนินฮึบ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวลูกพี่ขอไปก่อนลูกพี่ปวดขี้พี่ขอบคุณครับ อืมใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งขี้เลยจะเดี๋ยวขี้พี่นะเอออ่านมาก่อนอ่านมาก่อน เฮ้ยเบาไอ้เล่นเดี๋ยวขอไปก่อนขอบคุณครับ รถถังฝั่งทนอีกแล้วมาอีกแล้วคนรถถังอีกแล้ว ไปก่อนเลยจ้ารถถัง แวบแวบปาดตูดไปหนึ่งดอกอื้อหือขนมไอ้สัตว์ไม่น่าปาดเลยกู เข้าง่ามดากเลยทีนี้โอ้โหเบรกไอ้สัตว์ไปไม่ได้เบรกเดี๋ยวข้างหลังใส่ตูด อ่าถึงแล้วนะครับหยองไปก่อนหยองไปก่อน เดี๋ยวรอแล้วเอ้ยรถพยาบาลใครวะไม่ใช่วะเดี๋ยวก็รถพี่อาร์ต อ๋ออ้าวไอ้สัตว์กูเลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่าบอกใครนะไอ้เหี้ยกูเลย ไอ้เหี้ย มากันทุกวันไอ้สงสาร เลยซะอย่างนั้น อืม อืมอืม อืม เนี่ย เนี่ย